สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
จากสถิตินะครับ ผู้ชายมักจะเป็นฝ่ายเบื่อคนรักไวกว่าผู้หญิง สาวๆส่วนใหญ่มักจะถูกทิ้งจากความเบื่อหน่ายอยู่บ่อยๆ ของอย่างเงี้ยบางทีมันก็โทษใครไม่ได้นะครับ เพราะสาเหตุลึกๆ มันเกิดจากพฤติกรรมของคุณสาวๆนั่นเอง แล้ววันนี้ Nakashima Mark Channel จะพาเพื่อนๆไปหาต้นตอว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ผู้หญิงกลายเป็นคนรักที่น่าเบื่อ เพราะถ้าฟังแล้วควรตัดนิสัยเหล่านี้ทิ้งไปซะนะครับ แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย สี่สิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงกลายเป็นคนรักที่น่าเบื่อ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง ความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ชายจะเบื่อมากกับนิสัยที่มีความต้องการมาเรียกร้องเขาอยู่ตลอดเวลา อยากได้อย่างนั้น อยากได้อย่างนี้ ทำให้เท่าไหร่เธอก็ไม่เคยพอใจสักที เหมือนไม่มีคำว่าแฟนที่ดีที่สุดสำหรับเธอเลยนะครับ สอง รุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขามากเกินไป แฟนกันบางทีต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันด้วย ผู้ชายจะเบื่อง่ายมากๆ กับผู้หญิงที่ทำตัวติดแงกอยู่กับเขาตลอดเวลา อยากรู้เรื่องของเขาไปซะทุกเรื่อง แบบประมาณว่าถ้ากินเข้าไปได้ กินไปแล้วนั่นแหละนะครับ สาม ชอบเอาแฟนไปเมาส์กับเพื่อนสนุกปาก ผู้หญิงนะครับ ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแห่งการเมาส์มอยอยู่แล้ว เวลามีแฟนก็ชอบเมาส์เรื่องแฟน เอาเขาไปพูด บางทีอาจจะเสียหายหายด้วยซ้ำ แล้วยิ่งเวลาทะเลาะกันทีไร ความดีนี้ไม่มีเหลือเลย ด่าเขากับเพื่อนๆซะยับ ใส่สีตีไข่ เรียกร้องความสงสารเต็มที่ เป็นนิสัยที่ผู้ชายนั้นแสนจะน่าเบื่อ และทนไม่ได้นานหรอกนะครับ สี่ โอเวอร์ไปซะทุกเรื่อง ยอดแห่งการทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ชอบแสดงออกจนโอเวอร์เกินเหตุ จนบางทีผู้ชายเขาก็อาจจะรำคาญได้นะครับ เช่น ไม่ได้ดั่งใจก็ร้องไห้โวยวาย เหมือนจะตายเอาซะให้ได้ หรือแค่เขาจะออกไปซื้อของหน้าปากซอยแป๊บเดียว ก็คิดถึงเขาสุดชีวิต โอเวอร์เกินไป มันก็ไม่ดีนะครับ ลดความเล่นใหญ่ลงไปบ้าง ก็จะน่ารักขึ้นอีกเยอะเลย เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสี่สิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงกลายเป็นคนรักที่น่าเบื่อที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้ แล้วท่านเพื่อนรู้สาเหตุที่ทำให้เป็นแฟนที่น่าเบื่อแล้ว ก็หลีกเลี่ยงที่จะเป็นคนแบบนั้นซะนะครับ หนุ่มๆเขาจะได้อยู่กับคุณได้นานเท่านาน แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อย่างไรก็ดี ท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ